สามจองหนึ่งสวัสดีค่ะคพวกเรามาจากกลุ่มที่สี่นะคะพรุ่งนี้เราจะไปสำรวจค่าเฉลี่ยในการไปเที่ยวของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเอาเงินไปเที่ยวทัศนศึกษาคนละเท่าไหร่นะคะไปเลยไปเลยยังไปเลยบอกไปใส่ฮันไปขึ้นรถเอาขึ้นรถขึ้นรถเราจะไปขึ้นรถกันนะครับครูครับ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่อจครับผมตังมวเที่ยวเท่าไหร่ครับวันนี้ห้าร้อยครับห้าร้อยครับไม่ทราบว่าวันนี้เอาตังมาเที่ยวกี่บาทครับเอามาหนึ่งพันบาทค่ะหนึ่งพันบาทครับ, 1, บ,รบสวัสดีค่ะวันนี้เอาตังมาเที่ยวเท่าไหร่พันหนึ่ง หนึ่งพันบาทค่ะาเขาเพิ่งขายยาเอาตังค์มาเที่ยวเท่าไหร่หนึ่งพันบาทนะเอาตังค์มาพันหนึ่งครับสวัสดีครับเป็นใครครับเอ็นนายศิริพิธนะครับชินริชไปเอาเงินมาโเรียนกี่บาทครับพันหนึ่งไม่เด็ดโรงเรียนโอ้ดูโจ๊ดๆเอบไม่ทราบว่าเอาเงินมาเที่ยวกี่บาทครับพันหนึ่งค่ะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้เอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับเอามาสี่ร้อยค่ะโอ้เยอะจังไนกัดชิปช็อ สวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้เราตังมาเที่ยวกี่บาทครับ500บาทดีครับผมผมครับคุณก็จะยุ่อะไรเนี่ยเออสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมวันนี้เราตังมาเที่ยวกี่บาทครับน้อยเราตังมาเที่ยว500บาทครับโอเคครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีสวัสดีครับเอ้าให้พวกคุณสวัสดีสิเอาเลสวัสดีค่ะสวัสดีครับคือเสียงดังเนี่ยน้อขอโทษครับสวัสดีครับผมครูคูครูตังมาเที่ยว มาเที่ยวสองรอยครับพ้อมีให้ครูยืมไหมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับวันนี้เอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับ50สิบครับเอาจริงกังครับไม่รู้ครับโอ้กำบอกไปรลยหล่ะเอามาห้าร้อยครับขอบคุณครับครับาสวัสดีครับเอาตังค์มาเที่ยวกี่บาทครับ2ี่สิบบาทขอบคุณครับ ปองหาใครหมาคุทำปองหาสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่อกิตติรงค์ธวัตติครับวันนี้เอาเงินมาเที่ยวกี่บาทครับหนึ่งพันบาทครับขอบคุณครับสวัสมีครับนี่เมษาว่าเอาเงินมาเที่ยวกี่บาทครับเอามาเก้าร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับเอาเงมาเที่ยวเท่าไหร่คราันนี้แปดร้อยบาทค่ะขอบคุณค่ะนัสวัสดีค่ะหลายคุณคุณสวัสดีค่ะ เอาตังโมเที่ยวเท่าไรครับห้าสิบครับเอาตังโมเที่ยวเท่าไรคะห้าร้อยครับห้าร้อยบาทครับเอาตังมเที่ยวเท่าไร่คะร้อเดียวครับห้าร้อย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 สวัสดีค่ะสวัดีครับสวัสดีครับค่่วันนี้เอาตังมเที่ยวเท่าไรครับ้แสิบครับเท่าไรนะครับ้สิบครับ้แปดสิบครับ ครับขอบคุณครับเออแดดนนตกนีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เาตังค์เที่ยวเท่าไหร่คะเอ่อพันสองค่ะพันสองจะบาทนะพันสองพันสองร้อยบาทสอง วันนี้พ่อให้ตังมาเทียเ่ยว2องนครับที่อเรา,าเองหมดเลยเมื่อเราเก็บรวบรวมข้อมูลได้ทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะมาจะเอามาขึ้นตามสูตรนี้เลยโดยที่เราจะเอามาบวกกันทั้งหมดนะครับเราก็บวกกันทั้งหมดแล้วก็บวกของครูจริงด้วยครับ200บาททั้งหมดจะได้เป็น68,755 เราก็จะมาบวกเพิ่มของห้องสามาดด้วยครับทั้งหมดก็จะเป็น75,455บาทจะเอาจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่ทเราได้มาหารกับคนทั้งหมดที่เราไปถามมานะครับจะตั้งแบบนี้ครับเราก็จะตั้ง75,455หารด้วยจำนวนคนที่เราไปถามนั่นก็คือ80คนครับอ๋อแล้วก็ครูเก่งด้วยคนหนึ่งก็เป็น81และเราก็จะได้จำนวนค่าเฉลีย่ยเงินที่ทุกคนเอาไปทัศนศึกษากาันนั่นก็คือ 931.5บาทคร <C ourse> ับสรุปก็คือเงินที่นักเรียนนำไปทาชนะศึกษาก็เฉลี่ยได้931.5ามขาบทครับมครับ